คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า วันนี้แดดแดดเหมือนจะแดดฝนนะพี่น้องอ่าลมมีลมมากแบบ สวัสดีค่ะ วันนี้แดดแดดเหมือนจะแดดฝนนะพี่น้องอ่าลมมีลมมากแบบ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาดูย้อนหลังก็ขอขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆทุกคนเนาะ ขอตัวก่อนจ้าจ้าเย็นนี้ก็จะลงแล้วเนาะขอบคุณมากมายจ้าคุณจ้าเย็นนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์นานไม่ได้จ้าไลฟ์นานไม่ได้อ่ะอาจจะไม่ค่อยสะดวกเนาะคุณสุกัญญาเนาะ อ่าตามที่สะดวกเราเนาะเพื่อนๆเนาะ จะไม่ค่อยเพิ่มนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดอ่าเวลา โดนเขามาแล้วจ้ะพี่น้อง ถ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเนาะอ่าคอมเมนต์อ่า ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเนาะพี่น้องก็มีอ่าตอบบ่ทันเบิดอ่าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อเพื่อนๆเนาะอย่างนี้ก็จะ ทักทายได้นะคะ หาคลิปยาวลงสักคลิป จ้ายินดีขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายได้นะคะ ทักทายได้นะคะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ เย็นนี้ก็นอนดึกทุกวันเลยเนาะเมื่อคืนก็เกือบตีหนึ่งเนาะแต่ก็ว่าจะประมาเนาะ แรกก็ว่าช่วงเช้าว่าจะไม่มาเพื่อนๆก็บางทีก็อยู่ว่างๆเนาะ ว่างๆก็นึกถึงตอน สวัสดีค่ะ ทำงานเนาะเพื่อนๆเนาะ แดดมื้อนี้แดดดีคักจ้าบรรยากาศวันนี้แดดดีมากเนาะเย็นๆนี้ก็ทำงานอีกวันนี้กับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาได้นะจ๊ะใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้จ้า หลายครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ แค่ครึ่งชั่วโมงเปิดค่าการมองเห็นสะสมนาทีไปสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายได้นะคะ สวัสดี เมื่อก่อนก็ไลฟ์ได้เป็นชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เหมือน อาดูนะ